สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับทรัสต์มีคลินิกกายภาพบำบัดนะคะสำหรับวันนี้นะคะโบมีท่าบริหารป้องกันการเกิดโรคนิ้วล็อกนะคะ หรือสำหรับใครที่มีโรคนิ้วล็อกนะคะ ก็สามารถนำไปบริหารได้นะคะ ท่าที่1นะคะง่ายมากเลย เราจะเป็นลักษณะการเกร็งมือเหยียดตรงแบบนี้นะคะ ค้างไว้ประมาณ 10-15 วินาทีค่ะ โอเคผ่อนแล้วเราก็เกร็งใหม่ แบบนี้นะคะ โดยที่เราจะทำสลับกันทั้งหมด2ข้างเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ท่าที่2นะคะท่าที่2ก็คือเราจะให้กำมือนะคะ จากนั้นเหยียดออกให้สุด แบบนี้นะคะ โดยเราก็จะทำสลับกันทั้งหมด2ข้างเหมือนเดิม หรือถ้าบางคนมีลูกบอลนะคะ ก็สามารถกำบีบลูกบอลช่วยได้เหมือนกันนะคะ ก็คือถ้าเรามีลูกบอลแบบนี้ก็จะฝึกบริหารกำคาย แบบนี้นะคะ ทั้งหมด2ข้าง โอเค สำหรับท่าที่3นะคะ จะเป็นลักษณะการยืดกล้ามเนื้อนิ้วมือนะคะ โดยที่เราจะมีการยืดแบบนี้ นะคะ แล้วก็มีการกดลงรวมด้วย ยืด แล้วก็กดลงสลับกันทั้งหมด2ข้างนะคะ ท่าที่4นะคะ จะเป็นการที่เราทำมือตั้งฉากแบบนี้ จากนั้นนะคะ งอนิ้วแล้วให้นิ้วทั้งหมดเหยียดตรง นะคะ แบบนี้ ตั้งฉากแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็พับลงให้นิ้วเหยียดตรง ทำสองข้างเหมือนกันเลยค่ะ แบบนี้นะ เหยียดตรงแบบนี้ สำหรับท่าต่อไปนะคะ ท่าที่5นะคะ เราจะมีการใช้นะคะ นิ้วโป้งของเรานะคะ มาแตะนิ้วอื่นๆ ร่วมด้วย ไล่ไปให้ครบทุกนิ้ว เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งรวมด้วย ต่อไปท่าที่5นะคะ ก็จะมีการใช้ ยางวงยางยืดนะคะ โดยสวมเข้าไปแบบนี้นะ แล้วก็ทำเป็นดอกบัวตูมนะคะ จากนั้นนะฝึกกางนิ้วออก แบบนี้ โดยเราก็จะทำสลับกันทั้งหมด2ข้างนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จะเป็นทั้งหมด 5 ท่านะคะ ที่เรานำมาฝากกัน นะคะ สำหรับใครนะคะที่ สนใจอยากรักษาโรคนิ้วล็อกนะคะ หรือต้องการปรึกษาสามารถปรึกษาเราได้ที่ทรัสต์มีคลินิกกายภาพบำบัดนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
Trust me, trust me เชื่อใจเรา Trust me, trust me ดูแลกัน